ครับวันนี้ผมมาแนะนำ วิธีทำ รางน้ำบ้านดินนะครับรางน้ำบ้านดินแล้วก็ท่อน้ำนะครับท่อน้ำซึ่ง ไหลจากรางน้ำนะครับ อันนี้สมมุติว่าเป็น <coughs> เพราะว่าผมไม่สามารถขึ้นไปถ่ายด้านบนนะครับถ่ายได้แต่ว่าจะมองไม่เห็นนะครับก็เลยจำลองนะครับจำลองเหตุการณ์จากด้านบนนะครับอันนี้เป็น <coughs> สมมุติว่าเป็นตีนน้ำนะครับซึ่งน้ำไหลลงจากด้านนี้นะครับนี่เป็นหลังคานะครับ <coughs> ขั้นตอนแรกนะครับที่จะทำก็คือเราเอา เอาลวดนะครับลวด สองเส้นนะครับคือเส้นแรกตอกตะปูนะครับตอกตะปูตามต้องการนะครับเป็นระยะนะครับหรือตอกทุกทุกรอนนะทุกรอนสันไทยที่ที่ขึ้นด้านบนนะครับก็ได้นะครับ <coughs> สำหรับผมตอกตอกทุกทุกรอนนะครับตอกแล้วก็ร้อยให้มันติดกับสองเส้นนะครับติดกับด้านล่างกับด้านบนนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับด้านด้านล่างนะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ <coughs> ผ่าขวดนะครับขวดพลาสติกเป็นขวดเล็กนะครับ เพราะอะไรถึงใช้ขวดเล็กเพราะว่าน้ำ <coughs> จาก หลังคาบ้านดินของผมมันมีระยะสั้นแค่สามเมตรนะครับสำหรับท่านที่ไปประยุกต์ใช้ก็ ถ้าปริมาณน้ำเยอะน่าจะใช้ขวดที่ใหญ่กว่านี้นะครับ <coughs> ก็ นำขวดมาผ่านะครับให้เท่ากับ รอนของ ตัวตั้งนะครับของสันไทยนะครับเพื่อรับน้ำจากด้านบนนะครับแต่แต่ละขวดจะรับน้ำแค่แค่ช่องเดียวนะครับ ทีนี้เราก็มาผ่านะครับ แล้วก็ใช้ลวดนะครับเกาะตรงมุมนะครับทั้ง ทั้งสี่สี่มุมนะครับคือตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> ยึดไปเลยนะครับ นำไปเกาะติด กับลวดที่เราทำไว้นะครับ ต้องการให้แน่นก็ได้นะครับ ถ้าเราตอกมันก็จะถ้าเรายึดทุกทุกรอนมันก็จะแข็งแรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับคือเกาะ สำหรับขวดต่อไปนะครับก็ ทำแบบเดียวกันนะครับ นี่ก็แล้วก็เกาะทางด้านล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ <coughs> เจาะรูนะครับเจาะรู ตามที่ต้องการนะครับ หมายความว่าเราจะเจาะตรงที่ สำหรับรางนะครับแนะนำรางก่อนนะครับก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับผ่า ผ่ากลางนะครับผ่าซี่กลางแล้วก็เคาะเคาะนี้ออกนะครับ ใช้สิ่วเจาะลงไปนะครับเพื่อให้น้ำไหลได้สะดวกนะครับ อันนี้ผมสมมุตินะครับ <coughs> เราก็เจาะให้มันเป็นแล้วแต่เราจะเจาะนะครับ เจาะ หลายๆรูก็ได้นะครับแล้วก็เอาไม้ไผ่มา มาติดนะครับ ทำให้ทะแยงแบบนี้นะครับ คือเราเราเจาะสารไทยนะครับ แล้วก็ไม้ไผ่มัดนะครับ ถ้าเรามี เชิงชายนะครับเราก็มัดติดกับเชิงชายได้นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เจาะรูตามที่ต้องการนะครับ ก็จะไหลลงนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ คิดต่อไปก็เป็นเหลี่ยมๆหรือว่าจะเป็นทางตรงก็แล้วแต่นะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำผมก็จะใช้ขวดใหญ่นะครับ น้ำก็จะไหลลงมารวมกันนะครับ เป็นขวดน้ำขวดใหญ่นะครับ หรือที่ขวดเป๊ปซี่ขวดโค้กอะไรก็ได้ ใช้ลวดสองเส้นนะครับ มามาร้อยนะครับร้อย ร้อยเข้าร้อยออกนะครับ ต่อกันนะครับ ใช้ไม้ไผ่นะครับ เป็นตัวยึดนะครับ เพราะว่า ลมจะพัดนะครับ มันเป็นวัสดุที่เบานะครับลมจะพัด การใช้งานก็คง ดีพอสมควรเพราะว่าผมใช้อยู่ที่บ้าน ประมาณปีกว่าแล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ทีนี้เวลาเราเรารองน้ำนะครับ ก็จะตั้ง ชันนะครับ ชันพอสมควรนะครับ ถ้านอนในลักษณะแบบ แบบนี้ก็ก็คงไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำจะไหลออกตรงตรงช่วงรอยต่อนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปลึกนะครับ ถ้าเข้าไปลึกไม่เป็นไรนะครับ อันนี้อยู่ในลักษณะแบบนี้ ประมาณประมาณนี้ก็ได้นะครับ นี่คือคือท่อน้ำนะครับ อันนี้เป็นรางน้ำก็เอารางน้ำมาต่อใส่ใส่ท่อน้ำนะครับ แล้วค่อยค่อยดูอีกทีนะครับ